สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดครับผมนี่ อ่าราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมพร้อมส่งเลยนะพี่นะสองร้อยบาทพร้อมส่งครับผมทุกรายการเลยครับผมอ่าส่วนช่องทางการติดต่อของเราก็เหมือนเดิมนะพี่นะเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันจันทร์ครับผมมา มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผม อ่าเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งครับผมนี่ครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหน อ่าชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมอ่าไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมอ่าถูกใจแล้วก็โทรมาแจ้งหมายเลขปิดกันได้เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าสองร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะพี่นะอ่าไม่มีค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมจ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับผมอ่าจะเก็บปลายทางหรือว่าจะสะดวกโอนก็เท่ากันเลยนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งนั้นนะพี่นะอ่าจ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ อ่ารายการที่หนึ่งครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สองนะครับผม นี่ครับรายการที่สองครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม นี่ แต่องค์นี้หนาเลยนะพี่นะเนี่ย ได้มาแบบหนาอย่างนี้เลย จะเป็นรายการที่สามครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับรายการที่สี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับรายการที่ห้าครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หกครับผม นี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่น่าจะเป็นไปทางพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับรายการที่หกครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระชัยรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยบาท ต่อไปเป็นพระปิดตาครับผม รายการที่แปดครับผม รายการที่แปดครับผม นี่เป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่ รายการที่แปดครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าครับผมนี่ หมายเลขเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยครับผมนี่หมายเลขเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับหมายเลขเก้าครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบครับผม รูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทครับผมเนี่ย หมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่อันนี้เป็นพระสังกัจจายครับผมนี่ หมายเลขสิบสี่ นี่ครับหมายเลขสิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า อันนี้อาพระหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับผม นี่ครับ หมายเลขสิบห้าเป็นพระหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อ่าพิมพ์สองหน้าครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหกเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักร นะครับหมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงปู่ทิมครับผมเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมครับผมหมายเลขสิบเจ็ด นะครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ครับ อ่าออกวัดท้ายน้ำครับผมนี่ หมายเลขสิบแปดครับผมออกวัดท้ายน้ำครับผม นี่ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญอ่ามังกรคู่หลวงพ่อเอียครับผมเนี่ย หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ อันนี้เป็นพระกิ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่นะเนี่ย เนี่ยเขาต่อโค้ดเนี่ยปอปลาพอพาน เนี่ยครับ เนี่ยเขามีต่อโค้ดชัดเจนเลยนะพี่นะแต่ไม่รู้เป็นของพระอาจารย์ท่านใดนะพี่นะพระกิ่ง นี่จะหมายเลขที่ยี่สิบครับผมเนี่ย นี่ครับผม กิ่งยังดังอยู่นะครับผมในหมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสองครับ ครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม เป็นขุนแผนเคลือบครับผมเนี่ย แต่ตรงจมูกเขาเป็นอันนี้นะพี่นะเนี่ยเป็นรอยตรงนี้นะเนี่ย เหมือนรอยเป็นรอยกระเทาะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม ตรงนี้เนี่ยเนี่ย เป็นรอยกระเทาะออกนะครับผมเนี่ย เป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมต่อไปเป็นอ่า ซุ้มกอหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ เป็นซุ้มกอหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านี่เป็นผับ อ่าปางลีลาครับผมเนี่ย เขาเรียมเก่าๆบางๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย แล้วก็มีโค้ดอ่ามีมีอักขระลายันเนี่ยนะพี่นะเขาปั๊มไว้ตรงนี้นะ เป็นของพระอาจารย์ท่านใดไม่ทราบนะครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะเป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับผมองค์นี้ นี่ครับผมเนี่ย หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่เหมือนมีรอยนิ้วมือกดไว้นะพี่เนี่ยนะ นี่ นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบห้าผมสองร้อยบาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ